สวัสดีครับทุกๆคนครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง Line Thai Channel นะครับกับผมนายอ้อนหัวใจดินนะครับและรายการพลทอล์คครับ ครับพลทอล์คครั้งนี้นะครับเป็นการมาตอกย้ำมากกว่านะครับเป็นการมาตอกย้ำให้กับนักถ่ายภาพนักถ่ายวิดีโอแล้วก็นักผลิตสื่อทั้งหลายนะครับเรื่องที่ผมจะมาตอกย้ำให้กับทุกคนได้ชมในวันนี้นั่นก็คือเรื่องการถ่ายสินค้าครับ ในวันว่างๆนะครับ เราก็หยิบนู่นหยิบนี่มาถ่ายในบ้านเรามาฝึกฝีมือครับสิ่งที่ผมอยากจะย้ำกับทุกคนในวันนี้ก็คือถ้าเราอยากจะ เป็นช่างภาพมืออาชีพเป็นคนทำงานมืออาชีพเป็นช่างวิดีโอมืออาชีพนะครับก็พยายามฝึกฝีมือตัวเองให้บ่อยๆนะครับถ่ายบ่อยๆลองถ่ายแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นได้ทฤษฎีมาแล้วนะครับก็หยิบมาลองนะครับ เหมือนว่าเหมือนจอมยุทธนะครับถ้าไม่ได้ชักกระบี่บ่อยๆหรือไม่ได้ฝึกกระบวนยุทธบ่อยๆมันก็จะไม่เก่งนะครับเรามีวิชาความรู้เราก็เอาตรงนี้นะครับมาฝึกให้เกิดความชำนาญกับตัวเราเองนะครับ การวาดการทำงานศิลปะทางภาพถ่ายนะครับมันก็ต้องให้เกิดความชำนาญในการสร้างมุมมองนะครับสร้างไอเดียนะครับแล้วก็ฝึกแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นไปบ่อยๆแล้วเราจะเกิดความชำนาญเองนะครับเมื่อเราต้องไปถ่าย งานหรือ เราไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วเราอยากจะถ่ายแบบนั้นแบบนี้อะไรครับเราจะได้รู้ว่าเออว่าถ่ายนี่มันคือต้องตั้งตั้งยังไงนะปรับค่านู่นค่านี่ยังไงมันจะเซตยังไงเพื่อจะให้ได้ออกมาเป็นภาพที่เราต้องการนั่นเองนะครับ และครั้งนี้เหมือนกันครับอยู่บ้านผมก็ฝึกฝีมือของผมโดยการเอากล้องนี่แหละครับมาตีต่างว่าเป็นสินค้าเมื่อผมรับงาน ถ่ายวีดีโอพรีเซนต์สินค้าคือตัวกล้องผมจะต้องถ่ายยังไงนะครับก็ มีไฟโดยในการถ่ายครั้งนี้นะครับเหมือนเป็นการที่เราเอาของมาถ่ายในสตูดิโอ ที่บ้านเราหรือสตูดิโอที่เราไปจ้างเขานั่นเองนะครับในการฝึกครั้งนี้ผมก็จะฝึกในการจัดแสงนะครับฝึกในการเล่นกับแสงอย่างงู้นอย่างนี้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ฝึกมุมมองฝึกช็อตนะครับการประดิษฐ์ช็อต ในการทำลักษณะของภาพเราจะต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้เพื่อให้สินค้ามันมีความโดดเด่นหรือสินค้าดูมีราคาขึ้น ผมตั้งโจทย์ในใจว่าลูกค้ามาจ้างงานถ่ายภาพ สินค้าคือกล้องเพื่อจะทำ Presentation นะครับก็ จะถ่ายยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่แหละครับทุกคนก็วันนี้ผมก็เปิดสตูดิโอบ้านๆของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วครับในเรื่องของการถ่ายภาพการถ่ายวีดีโอนะครับการฝึกฝนเป็นสิ่งจำเป็นเช่นเดียวกันครับเหมือนกับเราเล่นกีฬาเหมือนกับเราวาดรูปนะครับถ้าเราจะสร้างงานศิลป์เราก็ต้องฝึกฝนเรารู้ทฤษฎีแล้วเรารู้ในเชิง พื้นฐานแล้วนะครับเราก็ต้องมาปฏิบัติให้อย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อมีเวลาว่างก็เอาสิ่งที่เรามีนะครับค่อยๆหามาครับใครไม่มีไฟก็ค่อยๆเติมมาทีละอย่างสองอย่างจะใช้ไฟโคมที่บ้านก็ได้นะครับโคมไฟอ่านหนังสืออะไรเงี้ยเอามาลองจัดดูครับอย่างของผมเนี่ยผมมีชุดไฟอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็น ข้างละ ดวงละหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับสองข้างนะครับก็เป็นสามร้อยวัตต์แล้วก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ ไฟ แอล อี ดี ครับ แอล อี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบดวงนะครับตัวนี้ก็จะมีแผ่น เพจสีแดงอยู่ด้วยข้างหน้าเอาไว้ย้อมสีเอาไว้เล่นไว้ย้อมสีสินค้านะครับ ที่ผม ถ่ายสินค้าคือวันนี้ก็เอากล้องนะครับเอากล้องมาลองถ่ายดูก็เราก็ฝึกไว้นะครับว่าเผื่อวันหนึ่งมีคนสมมุติมีคนจ้างเราไปถ่ายกล้องถ่ายรูปเขาเป็นร้านขายกล้องแล้วต้องการอยากได้กล้องสวยๆที่จะทำเป็นพรีเซนต์ทำเป็นอะไรแล้วแต่ก็ เผื่อเขามาจ้างเราเราก็จะได้มี องค์ความรู้ในเรื่องการจัดไฟถ่ายนะครับเพราะว่าแน่นอนจะไปจัดถ่ายบน outdoor บางครั้งก็อาจจะไม่ได้นะครับถ้ามันต้องถ่ายอยู่ในร้านเรามีไฟมันก็จะเล่นได้สวยงามมากกว่าที่จะถ่ายนอกสถานที่นะครับเพราะว่ามันก็จะมีทั้งเฉดมีทั้งมุมมืดมุมสว่างอะไรเงี้ยที่ให้เราเล่นได้นะครับก็เอามาลองจัดดูนะครับก็เป็นการฝึกมือไปฝึกมือไปให้มัน ได้ความชำนาญมากขึ้นถ้ามีใครจ้างเราเราก็จะได้รู้ว่าเออน้องถ้าเกิดกล้องถ่ายรูปนะเราจะต้องถ่ายอะไรบ้างนะครับ คืออย่างหนึ่งก็ ที่สำคัญสำคัญเลยก็เอาคือเอาไฟบางทีเราก็ไม่ต้องเปิดพร้อมกันสองดวงนะครับเปิดดวงเดียวแล้วก็ให้ห้องอ่ะให้มืดที่สุดนะครับเพื่อจะได้แสงไฟ ลงมาที่สินค้าเนี่ย ได้เป็นเฉด ให้มีคอนทราสต์ให้มี ความมืดความสว่างเป็นเฉดบางๆได้เพื่อเล่นกับแสงนะครับอันนี้คือ อย่างหนึ่งที่ ควรจะทำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เอาไฟ ที่เราเตรียมไว้เล็กๆอย่างนี้แหละครับเอาไว้ สำหรับปาดเพื่อจะให้เกิดแสงเล็กๆน้อยๆบนตัวกล้องนะครับอันนี้เป็นลูกเล่นนะครับเป็นลูกเล่นถ้าใครมีลองเลยครับลองลองได้เพราะว่าตอนนี้เราถ่ายด้วย memory ใช่ไหมครับมันถ่ายแล้วถ้าเกิดไม่ดีเราก็ลบทิ้งได้ไงยอมเหนื่อยนะครับยอมฝึกฝนทุ่มเทถ้าเกิดมีเวลาก็ยอมเหนื่อยนิดนึงเอามาจัดแล้วก็ถ่ายดูนะครับว่ามันจะได้ออกมาเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูงานของผมครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ จบไปแล้วครับ ก็ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการทดลองถ่ายของผมนะครับ ก็อย่างที่เห็นไปนะครับ ผมก็ใช้ไฟสองดวงนะครับ อย่างที่ที่ที่บอกไปนะครับ ก็ใช้ไฟสองดวง แล้วก็เพื่อ ผมมีผมมีอุปกรณ์ก็คือมีไฟสองดวง มีไฟ แอล อี ดี เล็กๆ เป็นไฟต่อเนื่องนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดวง แผงหนึ่งมี หนึ่งร้อยยี่สิบ ดวงเล็กๆอยู่หนึ่งอัน พร้อมกับเพลทสีที่จะย้อมแสงนะครับ ก็เอามาใช้ให้ดูนะครับ ผมก็ใช้ทั้งเปิดไฟดวงเดียวนะครับ เปิดไฟสองดวงนะครับ ปิดไฟทั้งหมด แล้วก็เอาไฟมาย้อม เอาหรือมาปาดเล่นกับวัตถุเพื่อให้เกิด ภาพเป็นมิติอีกแบบหนึ่ง เป็นความน่าสนใจอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ก็ลองฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อว่า เมื่อผมไปเจอสินค้าชนิดนี้แล้วจริงๆนะครับ มีคนถ่ายจริงผมจะได้จำไว้ว่าก็มีแบบนี้ที่ผมจะทำให้ลูกค้าด้วยนะครับ มันจะได้เป็นความเคยชินนะครับ แล้วก็ เป็นความที่จะให้เราเราทำงานได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นการย้ำ ฝึกซ้อมย้ำนะครับสำหรับ ทุกๆคนที่ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอนะครับ ก็ฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับ เรามีกล้องไม่ต้องกลัวแล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ฟิล์มใช่ไหมครับ ใช้ memory บันทึก เราสามารถลบทิ้งได้ หรือจะเก็บลงฮาร์ดดิสก์ลงใน storage ของเรา ก็เพื่อไว้ดูพัฒนาการของเราก็ได้นะครับ พัฒนาการฝึกฝนให้มากครับสำหรับการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ จะได้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความชำนาญมากขึ้น ในวันหนึ่งคนก็จะบอกว่าโอ้ถ่ายภาพได้อย่างมืออาชีพเลยนะครับ ทั้งทั้งที่เราก็เริ่มต้นเรียนรู้มาจากศูนย์เหมือนเหมือนกันนี่แหละครับ เอาละครับ กับผมนายอ้อนหัวใจดินและรายการพลทอล์กฉบับ production ครั้งนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากการตอกย้ำให้กับนักถ่ายภาพทุกๆระดับนะครับ ว่าควรฝึกฝนในเรื่องมุมมองและไอเดียให้มากนะครับ ลักษณะการถ่ายภาพ ลักษณะการถ่ายวิดีโอครับ มีกี่แบบเอามาเล่นให้หมดนะครับ แล้วก็ไปตัดร้อยเรียงกันดู มันก็จะได้อย่างที่ผมทำให้ดูนั่นนะครับ เอาละครับ ในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็คอยติดตามนะครับ กับผมนายอ้อนหัวใจดินและรายการพลทอล์กทางช่อง LINE Thai Channel แห่งนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ทุกคนจะได้รู้ก่อนก่อนใครนะครับเอาละครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ คิดอะไรให้สมดังคิดนะครับ ชีวิตรุ่งเรืองครับ มีแต่ความสำเร็จนะครับ ครั้งนี้ต้องไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ